สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะนะครับ มื้อนี้หนุ่มออฟฟิศพาแซ่บมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วนะครับ หนุ่มออฟฟิศพาแซ่บสิพามาเฮ็ดเมนู นี่ครับ ไก่ใต้น้ำพี่น้องนะครับ มื้อนี้เป็นเป็นไก่พันธุ์เนาะนะครับอ่าไก่พันธุ์ไก่พันธุ์ เนาะนะครับ หรือจะใส่เป็นไก่บ้านก็ได้ นะครับ อันนี้เครื่องเนาะนะครับ ผักสมุนไพรต่างๆนะครับสิมีตะไคร้เนาะพี่น้อง มีตะไคร้มีใบมะกรูดกระเทียมครับพริกไทยเนาะครับ เฮาก็สิมา โขลกครับมาตำเครื่องเนาะพี่น้องอืม นะครับนี่ส่วนประกอบที่จะเฮ็ดให้ ไก่ใต้น้ำหอมๆนะครับใส่ลงไปนะครับ โขลก เราก็โขลกให้มันนั่นโขลกหยาบๆเนาะพี่น้อง อืมโขลกหยาบครับแต่บ่ได้บ่แม่นว่า โขลกจนมุ่นคือจั่งเราปั่นเดะพี่น้อง <laughs> โขลกหยาบๆเนาะนะครับให้ กลิ่นของสมุนไพรออกมาเนาะนะครับ อ่าครับพี่น้องโขลกพอหยาบๆเนาะนะครับอืม ทีนี้เราก็เอาเครื่องสมุนไพรที่เราตำเมื่อกี้เนาะนะครับ เอามาใส่ ไก่ที่เรา ได้มาเราก็ ล้างก่อนพี่น้องล้างทำความสะอาด นะครับแล้วก็หั่นชิ้น หั่นชิ้นพอดีคำนะครับอืม หั่นให้พอดีคำเนาะนะครับผู้ใดมักเอาตามชอบเด้อนะครับผู้ใดมักชิ้นใหญ่ก็ ใส่อ่าชิ้นใหญ่ๆเลยเนาะนะครับ อันนี้ผง ผงปรุงรสครับผงปรุงรส <laughs> นะครับ ยี่ห้อหนึ่ง <laughs> นะครับ อ่าเป็นผงปรุงรสยี่ห้อหนึ่งแล้วก็ตามด้วย ผงนัวเนาะนะครับอ่า ผงนัวอ่ะใส่ลงไปนะครับ สักประมาณ หนึ่งช้อนชา <laughs> นะครับผงนัวใส่หลายแซ่บหลายนะครับว่าเนาะนะครับ อ่าแล้วก็มี ซอสหอยเนาะนะครับซอสหอย นะครับ ใส่ลงไปนะครับ น้ำปลานะครับ น้ำปลาก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะนะครับ บางคนก็ว่าหนุ่มออฟฟิศอั่นบ่บอกอัตราส่วนเลยนะครับ กะบ่ถูกครับ <laughs> เพราะว่าอันนี้เป็นสูตรเฉพาะ <laughs> อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ครับพี่น้อง <laughs> อืม พี่น้องก็คนให้มันเข้ากันครับ จริงๆเนาะพี่น้องคันผู้มักเผ็ดนะครับ ตอนเราตำเครื่องนี่ ตำพริกแห้งใส่นำก็ดีเนาะนะครับ หรือว่า อ่า ผู้ใดบ่มักแบบตำพริกแห้งก็ นี่ขั้นตอนเราปรุงนี่ใส่พริกป่นครับ พริกผงเรานี่แหละครับพี่น้อง ใส่พริกป่นเข้าไปนำเนาะนะครับ อ่า ผู้ใดมักเผ็ด แต่ว่า อ่า มื้อนี้หนุ่มออฟฟิศขออนุญาตบ่ใส่เนาะนะครับ เพราะว่าก็ อ่า เทิงผู้เฒ่าเนาะนะครับ แล้วก็ อ่า เทิงหนุ่มออฟฟิศก็ อ่า บ่ค่อยกินเผ็ดปานใดเนาะนะครับ อ่า ผู้ใดมักก็คือไปแปลงสูตรเอาเนาะนะครับ ผู้ใดมักเผ็ดเนาะนะครับ อ่า เราก็เบิ่งว่ามันเข้ากันไปนะครับ ทีนี้หมักไว้ครับ หมักไว้เนาะนะครับ อืม นี่เราคนให้มันเข้ากันน่ะเนาะพี่น้อง คนให้มันเข้ากันแล้วก็ หมักไว้จักหน่อยนะครับ ประมาณจักสิบห้านาทีเนาะนะครับ อ่า เดี๋ยวหมักได้ที่แล้วเราจั่งมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับพี่น้อง พี่น้องที่นี่เนาะนะครับ เราหมักได้ที่แล้วนะครับ เอาขึ้นข้างเตาเลยนะครับ แล้วก็ เปิดไฟใส่นะครับ นี่นะครับที่มาของคำว่า ไก่ใต้น้ำครับพี่น้องนี่ เป็นจั่งซี้ครับ <laughs> ก็คือเราเอาน้ำใส่นะครับหม้อบนเนาะนะครับ น้ำใส่หม้อบน อ่า ปริมาณก็ อันนี้หนุ่มออฟฟิศใส่อั่น ใส่หม้อหุงข้าว นะครับ ใส่หม้อในของหม้อหุงข้าวเนาะนะครับ อ่า ก็สิประมาณ อ่า ประมาณสาม สองสามลิตร ประมาณนี้แหละครับ อืม เนาะนะครับ หม้อใต้ก็ซ้อนกันจั่งซี้ครับ บางคนหม้อมันบ่พอดีกันเนาะครับพี่น้อง ก็ ก็เห็นบางคน สูตรบางคนนี่ก็คือ เอา เอาแนวมายัดอีกเนาะนะครับ ให้ ให้หม้อมันสนิทกันครับพี่น้อง แต่ว่าของอั่นหนุ่มออฟฟิศนี่ก็คือ มันวางพอดีกันครับ มันสนิทกันพอดีครับพี่น้อง มัน พอดีกันแล้วเนาะนะครับ ก็เลย ก็เลยบ่ได้นี่อีกเนาะนะครับ อันนี้แหละครับพี่น้อง เราก็ ค้างไว้แบบนี้เนาะนะครับ สำหรับระยะเวลานี่นะครับ ก็ เราสังเกตเบิ่งเนาะนะครับ สังเกตเบิ่งน้ำหม้อบนนี่นะครับ มันจะเริ่มเดือดเนาะนะครับ อ่า ถ้าน้ำมันเดือดนี่แสดงว่าข้างในข้างใต้มัน มันก็สิเริ่มสุกขึ้นมาเรื่อยๆเนาะพี่น้อง นี่ครับ เริ่มสุกนะครับ สังเกตเบื้องน้ำเนาะนะครับ ใส่ไฟบ่แห้งครับเด้อครับพี่น้อง ใส่ไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าคันเราเร่งไฟคักนี่ ข้างล่างมันสิไหม้ก่อนครับ มันสิไหม้ก่อนสุกเนาะนะครับ ใส่ไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพอไก่เริ่มสุกเดี๋ยวหนุ่มออฟฟิศสิพามาเบิ่งอีกทีหนึ่งครับ พี่น้องครับ ประมาณสิบนาทีนะครับหนุ่มออฟฟิศค้างไว้เนาะนะครับ มาสังเกตเบิ่งหม้อบนมันสิเดือดเนาะครับพี่น้อง หม้อบนเดือดแล้วนะครับ ที่นี่แม่บ้านหนุ่ม หนุ่มออฟฟิศก็บอกว่าน่าจะพอดีแล้ว ประมาณสิบนาทีครับของหนุ่มออฟฟิศเนาะ นะครับ เราก็สิยกลงมานะครับยกลงมาเบิ่ง ว่าสุกไปเนาะนะครับ เบาๆแหน่จักหน่อยนะครับ หม้อมันก็สิติดกันเนาะนะครับ ระมัดระวังจักหน่อย ได้บ่ <laughs> เออ พี่น้อง โอ้ กำลังได้ที่นะครับกำลังได้ที่สุกแล้วครับ แต่ว่าน้ำ <coughs> จากหน่อยไปหน่อยหนึ่ง <laughs> นะครับ น้ำจะแห้งไปหน่อยหนึ่งนะครับ ของหนุ่มออฟฟิศใส่เวลาประมาณสิบนาทีเนาะนะครับ ถ้าเป็นถ้าเป็นไก่เหนียวไก่บ้านก็ ก็ใช้เวลาเพิ่มขึ้นอีกเนาะนะครับ อันนี้เป็นไก่พันธุ์ก็ หนุ่มออฟฟิศว่าประมาณจักเจ็ด ห้าถึงเจ็ดนาทีจะพอดี มันจะมีน้ำให้เราได้จ้ำได้นี่หน่อยเนาะนะครับเราก็สิ ตักเสิร์ฟพี่น้อง ตักครับพี่น้อง อืม นี่นะครับที่มาของ ไก่ใต้น้ำครับพี่น้องนี่ครับ ไก่ใต้น้ำก็คือไก่อยู่ใต้น้ำ <laughs> นะครับพี่น้อง นี่แหละครับ อ่าหรือว่าจะเป็น สูตรเครื่องในก็ได้เนาะครับพี่น้องเฮ็ดเป็นเครื่องในก็ได้ สุกสุกสุกพอดีนะครับสุกพอดี เอาละครับพี่น้องเรียบร้อยนะครับ เมนูไก่ใต้น้ำเนาะนะครับผู้ใด มีสูตรที่ เป็นสูตรเฉพาะเนาะนะครับก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้เนาะนะครับ อันนี้เป็นสูตรของหนุ่มออฟฟิศนะครับ เป็นสูตรของแม่บ้าน ของแฟนหนุ่มออฟฟิศเองเนาะนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเฮ็ดแบบรวดเร็วเนาะนะครับ <coughs> ใช้เวลา ใช้เวลาอีหลีนี่รวมอยู่ประมาณสิบนาทีแล้วครับ คือกินได้เลยครับ อันนี้ อ่ากินได้เลยเนาะนะครับอ่ะพี่น้องมามาแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ไก่ใต้น้ำครับ อ่าแซ่บๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับมาครับมา โอ้ กำลังพอดี